ลิเวอร์พูลสาม แมนยูหนึ่ง ยิงแสกหน้าวันนี้ขอนำเสนอ ทีมยอดเยี่ยมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ก่อนที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ จะกลับมาแข่งกันใหม่อีกครั้ง หลังจากที่ต้องหยุดพักไปเพราะโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้เรามาจัดทีมยอดเยี่ยมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันครับว่าจะมีใครติดกันบ้างในแต่ละตำแหน่ง เริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเขาคนนี้ อาลิซงเบเกอร์ จากค่ายหงแดงลิเวอร์พูล อลิซงเบเกอร์มีความชัวร์มากในเรื่องการป้องกันประตู เพราะฤดูกาลนี้เขาเป็นนายทวารที่มีเปอร์เซ็นต์เซฟลูกยิงตรงกรอบสูงถึง แปดสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหนือกว่าผู้รักษาประตูทุกคนในลีกที่ลงเล่นไม่ต่ำกว่า สิบ เกม ตำแหน่งแบ็คขวา ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งเข้าประกวดกับอารอนวันบิสซาก้า ไม่แปลกใจที่วันบิสซาก้าเป็นกองหลังที่ดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งได้เก่งมาก เพราะเขามีสถิติในการแท็กเกิลชนะสูงถึง แปดสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ชนะ เก้าสิบเก้า จากการแท็กเกิล หนึ่งร้อยสิบแปด ครั้ง ซึ่งมากสุดเหนือผู้เล่นทุกคนในลีกฤดูกาลนี้ ที่มีโอกาสเข้าแท็กเกิลอย่างน้อย ห้าสิบ ครั้ง ต่อกันที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งจากค่ายหงแดงลิเวอร์พูลอีกแล้วครับท่านเวอร์กิล ฟานได ฟานไดคือผู้เล่นแกนหลักในแดนหลังของหงแดง และไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่ฤดูกาลนี้เขาคือผู้เล่นกองหลังที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดถึง สิบสอง ครั้ง หลังจากที่ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลครบทั้ง ยี่สิบเก้า นัด กับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอีกคนวนไปที่เบิร์นลี่กับเจมส์ทาคอฟสกี้ เรื่องนี้ทาคอฟสกี้ทำได้ดีกว่าฟันได เจ็ดสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และแฮร์รี่แม็กไกวร์ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะในการดวลลูกกลางอากาศสูงถึง เจ็ดสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ชนะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครั้ง ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดในลีก เมื่อนับเฉพาะกลุ่มนักเตะที่มีการดวลลูกกลางอากาศไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ครั้ง แบ็กซ้ายมาทายกันดูว่าจะเป็นใครบอกให้ก็ได้ เขาคือแพทริกฟานอันโฮจากคริสตัลพาเลซ วันบิสซาก้าอาจจะเก่งสุดเรื่องเปอร์เซ็นต์ชนะแท็กเกิล แต่ฤดูกาลนี้ฟานอันโฮที่ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบสอง เกม เพิ่งเสียฟาวล์แค่สามหนเท่านั้น จากการเข้าแท็กเกิล สี่สิบเก้า ครั้ง ซึ่งด้วยค่าเฉลี่ย หนึ่ง ฟาวล์ต่อการเข้าแท็กเกิล สิบห้า ครั้งแบบนี้ ถือเป็นเรทที่ยอดเยี่ยมสุดในบรรดาผู้เล่นกองหลัง ตำแหน่งปีกขวา อดามาตราโอเล่จากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ปีกที่เลี้ยงบอลเก่งสุด ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรมากกับฟอร์มอันสุดทะลุทะลวงของตรามาตราโอเล่ในฤดูกาลนี้ เพราะเขาคือผู้เล่นตำแหน่งปีกที่มีเปอร์เซ็นต์เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งมากสุดถึง เจ็ดสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ทำสำเร็จ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครั้งจากความพยายาม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครั้งเลยทีเดียวครับ มิดฟิลด์ตัวกลางติดเข้ามาอย่างเซอร์ไพรส์กับปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์กจากเซาท์แฮมป์ตัน อาจจะเป็นนักเตะที่หลายๆคนมองข้าม แต่ฮอยเบิร์กเป็นผู้เล่นที่ทรงคุณค่ามากๆสำหรับนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตัน เพราะฤดูกาลนี้เขาคือนักเตะที่ชนะการแย่งครองบอลในทุกส่วนของสนามมากที่สุดในลีกถึง สองร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้ง ซึ่งมากกว่าคนอื่นๆอย่างน้อย สามสิบแปด ครั้ง มิดฟิลด์ตัวกลางอีกคนวนกลับมากันที่หงแดงลิเวอร์พูลอีกครั้งกับจอร์จินโยไวแนนดุม ซึ่งผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายแม่นยำที่สุดในลีก ไวแนนดุมเปรียบเสมือนเป็นเครื่องจักรในแดนกลางของหงแดง และมักจะทำได้ดีมากเสมอในพื้นที่สำคัญ โดยเขาเป็นผู้เล่นที่ผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย สามสิบห้าถึงสี่สิบ หลาจากประตูฝ่ายตรงข้ามได้แม่นยำที่สุดถึง แปดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าดีที่สุดในบรรดานักเตะที่มีการผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายอย่างน้อย ห้าสิบ ครั้ง กับตำแหน่งปีกซ้ายย้ายกันไปอีกฝั่งของเมืองลิเวอร์พูลกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน ลิซาลิซอน สร้างโอกาสทองเก่งที่สุด ลิซาลิซอนอาจจะไม่ใช่จอมสร้างสรรค์โอกาสระดับแถวหน้าของลีกเหมือนกับเควินเดบรอยหรือเจมส์แมดิสันแต่จำนวน สามสิบสอง ครั้งที่เจ้าตัวสร้างโอกาสให้เพื่อนลุ้นจบสกอร์นั้นมีถึง สิบสอง ครั้งที่เป็นการเปิดบอลให้เพื่อนได้ลุ้นจบสกอร์แบบโล่งๆ ซึ่งด้วยเปอร์เซ็นต์ระดับ สามสิบเจ็ดจุดห้า ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดในลีก ต่อกันที่ตำแหน่งกองหน้าคู่ดูแล้วยังไงก็ต้องเป็นเขาคนนี้ เจมมี่วาร์ดี้จากค่ายเลสเตอร์ซิตี้จบสกอร์คมที่สุด แม้อายุ สามสิบสาม ปีแล้วแต่วาร์ดี้ยังคงเฉียบขาดในเรื่องการจบสกอร์ เพราะฤดูกาลนี้เขาเปลี่ยนโอกาสยิงเป็นประตูได้ถึง สามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทำ สิบเก้า ประตูจากโอกาสทั้งหมด ห้าสิบเก้า ครั้ง ซึ่งดีกว่าทุกคนในลีก กองหน้าอีกคนต้องเป็นเขาคนนี้อย่างแน่นอนกับเซกิโอ อาเกโรกุลจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ใช้เวลาน้อยสุดในการทำประตูแต่ละลูก วาร์ดี้อาจจะจบสกอร์ได้คมกว่า แต่กุนอาเกโรถือเป็นผู้เล่นที่ใช้เวลาน้อยสุดในการทำแต่ละประตู โดยฤดูกาลนี้เจ้าตัวกระทุ้งไป สิบหก ประตู จากการลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสอง นาที หรือเฉลี่ย แปดสิบเจ็ดจุดหก นาทีต่อการทำ หนึ่ง ประตู เรียกได้ว่า หนึ่ง นัดต้องมี หนึ่ง ประตูมาฝากอย่างแน่นอนหากเขาได้ลงเล่น และนี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ในแต่ละตำแหน่งที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ